เปิดยัง
วันนี้ตาทีจะมาแกงป่าเอาบอก
จะมาทำแกงป่าแบบง่ายๆแต่อร่อย ขั้นแรกก็คือต้มน้ำให้เดือด
อืมต้มน้ำให้เดือด
ต้มให้เดือดสักครึ่งหม้อ
อืม
แล้วก็นี่พริกแกงใส่ลงไปละลายแบบง่ายๆไม่ต้องไปผัดให้เปลืองให้เสียน้ำมัน
พริกแกง
มันจะมัน
ทุก ทุกอย่างไม่มีสูตรกะกะเอา
เนี่ย
ทำกินนะคะทำกินกันง่ายๆ
เนี่ยพริกแกงใส่ลงไปกะกะกะเอา
ชอบเผ็ดใส่เยอะ
นะ เออ
ไม่ชอบเผ็ดก็ลดลดพริกได้นะคะ
ใส่พริกแกงลงไป เดือดเดือด เสร็จแล้วนะเราใส่หมูเลยเพื่อให้หมูมันสุก
ใส่หมูเลยน้ำเดือดเดือดใส่หมูหมูจะได้ไม่คาว
ใส่ เออน้ำใส่ เออใส่หมูลงไปจะได้สุก เนี่ยใส่หมูลงไปเลย มันน้ำที่ให้ใส่เลยเพราะอะไรไหม น้ำแกงน้ำอะไรเนี่ย มันจะได้เข้าเนื้อหมู เนี่ยรสชาติมันได้เข้าเนื้อหมู จะได้อร่อย เนี่ย
เนื้อหมูติดอยู่ข้างหม้อ
ให้มันเดือด ยังลงไม่หมด เดี๋ยวให้มันเดือด เดือดไม่แรง
เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะ
มา
อ้าวน้ำเดือดแรงแล้วนะคะ
เอาละตอนนี้น้ำเดือดแล้วเราใส่มะเขือเลย
อ่า
ใส่มะเขือลงไป
ใส่มะเขือตอนเดือดแรงๆแล้วมะเขือก็จะไม่ดำนะคะ
ใส่มะเขือลงไป
มะเขือก็จะเขียวอยู่ อันน่ากินนะคะแกงป่าแบบง่ายๆ
แบบง่ายๆ
เราทำกิน ไม่ได้พิถีพิถันอะไรกินง่ายๆ
แบบง่ายๆแต่อร่อย
แต่อร่อย ปรุงเอาตามใจชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกมากชอบเผ็ดน้อยก็ใส่พริกน้อยนะคะ
ใส่มะเขือแล้วเราใส่เกลือไปนิดนึง
ใส่เกลือค่ะ
ใส่เกลือไปนิดนึง
อ่าใส่เกลือ เดี๋ยวถ้าไม่เค็มแล้วค่อยเติมน้ำปลาจะได้ชูกลิ่นแกงให้หอม
ใส่ ใส่ชูรสไปหน่อยนึง
อันนี้ชูรสขาดไม่ได้
ใส่นิดนึง
บ้านยายส่วนมากนะน้ำมันหงน้ำมันหอยส่วนมากไม่ค่อยใช้นะ จะปรุงแบบบ้านๆอ่ะหรือว่ายายเป็นคนโบราณก็ไม่รู้นะ
ใส่น้ำตาลไปนิดนึง
อ่าใส่น้ำตาลไปนิดนึง
นิดนึงอืม นิดนึงพอ เพื่อให้มันออกหวานนิดหน่อย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดือดอีกทีแล้วค่อยปรุงกันอีกทีนึงนะคะ
เดี๋ยว
ตอนนี้เดือดแล้วนะคะน้ำเดือดแรงแล้วค่ะ ชิมให้เรียบร้อยเดี๋ยวแล้วค่อยใส่นั่นทีหลังสุดท้าย
อ่ะลองชิมดูนะ ลองชิมดูก่อน รสชาติเป็นยังไง ขาดเค็มไปนิดนึง
ขาดเค็มใส่น้ำปลา
เติมน้ำปลา เออเมื่อกี้ใส่เกลือน้อย คราวนี้เราต้องเอาน้ำปลาช่วยแล้ว น้ำปลาหมดพอดี
กลิ่นแกงฉุนมากหอม
ปลาลองชิมให้เค็มไหมน้ำปลาน้อยไปป่ะ
พ่อครัวเริ่มไม่แน่ใจชิมแล้วชิมอีกค่ะ
เติมเกลือนิดนึงไม่เค็ม
เห็นไหม ถ้าเติมน้ำปลาแล้วถ้าไม่ได้เติมเกลือมันก็เหมือนไม่อร่อยอ่ะต้องเติมเกลือ
ไม่เค็ม คราวนี้
น้ำปลานี่เอาไว้สำหรับชูกลิ่นเฉยๆ อ่าชิม ครั้งที่สามแล้วนะตา
เอาละใช้ได้แล้วตอนนี้อร่อยแล้ว
อ่าตอนนี้ขั้นตอนใส่โหระพา
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อันนี้
เราก็
เอ้ยกะเพรากะเพรา
เราก็ใส่กะเพรา
อันนี้กะเพรา อ่า น้ำแรงๆใส่ไปเลย แล้วกดให้จมกะเพราจะไม่ดำ
อืม อืม
กดลงไปเลย อันนี้คือเคล็ดลับ ใส่แล้วน้ำเดือดๆกดลงไปเลย
เสร็จแล้วเราก็พริกแดง
อ่าอันเนี้ย
มีพริกแดงอยู่หน่อยนึง โรยให้มันสวย
โรยไปเลย โรยให้สวยงาม
โรยให้สวยสวยงาม อืมแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเนี่ย
เอาคนที่คนที่
กดและสุกแล้วมะเขือก็สุกแล้วหมูก็สุกแล้ว แล้วชิมแล้วก็อร่อยแล้ว สุกแล้วมะเขือสุกแล้ว
อันนี้นะ ถ้าได้ใบกะเพราแดงนะ จะหอมกว่านี้ อันนี้กะเพราเขียวส่วนมาก
สุกแล้ว
กะเพราเขียวซื้อใบมันใหญ่
เนี่ย
มันมันไม่ค่อยหอม
แค่นี้ก็เสร็จแล้วชิมอีกรอบ
คล้ายๆว่าเขา บำรุงมันเยอะอะ
อืม
ถ้ากะเพราธรรมชาติจะหอมมาก ไม่ว่าจะเขียวหรือแดง
เอาละแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ
จะหอม
ง่ายๆแต่อร่อยแกงป่าอืม
ฝีมือตาที
เออ
อ่า แค่นี้นะคะ
แค่นี้ครับดับแก๊สแล้วอืมสุกแล้ว
บ๊ายบาย